สวัสดีชาว YouTube อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปเมื่อเช้าแพนกินข้าวไปเนาะ วันนี้มาทำสองคลิปเลย ขยันทำคลิป พี่จีจะผัดกะเพราหมูกรอบอีกแล้ว เมื่อวานก็ผัดกะเพราหมูกรอบ วันนี้ก็ผัดกะเพราหมูกรอบอีกแล้ว นี่กะเพราหมูกรอบไข่ต้ม พริกแห้งเหมือนเดิม เพิ่มหมูสับด้วยป่ะพี่จี เพิ่มหมูสับด้วยป่ะ เพิ่มหมูสับด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ สูตรง่ายๆของคุณพี่จีเขานะ คุณป้าก็ตำแหน่งเดิม ล้างถ้วยล้างชามล้างแผงตากหมูตากปลานั่น แผงเวลาตากหมูตากปลาเนาะ ก็ต้องล้างด้วย เห็นไหมนี่ ล้างขัดทำความสะอาดแผงสแตนเลสนะจ๊ะ คุณพี่จีก็นี่หม้อกระทะไม่ถูกอกถูกใจก็มาล้างใหม่นะจ๊ะ คุณพี่ดิฉันเอง อันนั้นเป็นการรวมซอสเหรอ รวมซอสสองขวด สองเศษให้เป็นขวดเดียว เมื่อเช้านี้ให้ไอพีมอุ่นแล้วเหรอ ลุงบอกว่าเขาไม่เห็นได้กินหมูกรอบเลยได้กินหมูเหนียวเมื่อวาน <laughs> แต่ก็ทำหมูเนื้อแดงไม่แข็งนะ หมูเนื้อแดงเขานุ่มนี่นะ
ปิดแก๊ส
วันนี้จะเป็นผัดกะเพราหมูสับผสมกับหมูกรอบนะจ๊ะ เอ้า หมูสับจ้า ถ้าผัดหมูสับแค่นี้แล้วไม่เพิ่มอะไรแล้วก็คือกินแค่คนละครึ่งช้อนชาประหยัดกับข้าว ซอสผัดสำเร็จรูปของเรา ใส่ไม่เยอะ เพิ่มด้วยผงชูรสเพราะในซอสไม่มีผงชูรสนะจ๊ะ ทำมาขายสำหรับคนที่ไม่ทานผงชูรส เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ อืม น่ากินเวอร์ๆแล้ว ตามด้วยหมูกรอบจ้ะแม่และใบกะเพรา ยกมาทั้งสวนกันเลยทีเดียว โอ้โห น่ากินเวอร์ นี่ท่าตวัดท่าตวัด ได้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า กะเพราหมูสับหมูกรอบยั่วๆจ้ะแม่ โอเค หอมไปสามบ้านแปดบ้านกินใบกะเพรา ไปจ้ะตักข้าวไปเสิร์ฟคุณลุงไก่แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายพี่ๆเขากินกัน มึงมึงหุงไม่สวยกว่า กับข้าววันนี้นะคะผัดกะเพรา หมูสับผสมกับหมูกรอบใช่ไหม อันนี้สามชั้นเค็มก็มีโปรนะเนี่ยสี่แพ็คส่งฟรีนะเพื่อน สี่แพ็คหนึ่งพันส่งฟรีอันเนี้ยไม่ใช่สามชั้นเค็มนะหมูเค็มติดมัน หมูเค็มติดมันนะคะสี่แพ็คนะสี่แพ็คก็คือสองกิโล หนึ่งพันบาทส่งฟรีใครจะเอาทักอีพีทได้เลยของมีน้อยเด้อ
นี่หมูกรอบนะนาวิ
<laughs> หมูเหนียว
โอ้กับข้าวเพียบเลยนะ
ชบาคนสวยชบาคนสวยชบาคนสวย
ไม่รอไม่รอผัวไม่รอ
อ้วนไหนว่าเธอกินแล้ว
ก็กินอีกไม่เป็นไรเลยอยากกินกะเพรา
อ๋อโอเค
แล้วกว่าจะลดได้ไม่ใช่ง่าย
ของจีจีรอผัวอยู่ก็เลยยังไม่กิน
ของพีม
อันนั้นของพีม ทำไมเธอไม่กินตรงเนี้ย
จะไปติดสติกเกอร์ต่อ
โอ้กินข้ามแต่สติกเกอร์ไม่ได้หรอกอ้วน
ๆกินตรงเนี้ยไม่ต้องรีบหรอกพีมไม่ต้องรีบ
ได้
ไม่ได้ค่ะนั่งกินตรงนี้เลย
กินเลย ไม่ต้องรีบ
จะได้ถ่ายคลิป
สติ๊กเกอร์ไม่ต้องรีบยังไง้ก็ต้องรอ
ได เชื่อสิ
ไม่ได้ค่ะ
กินเลยกินเลยอย่าเยอะเดี๋ยวจะโดน
หมูกรอบ จากนี่ด้วยเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กินหมูกรอบ
ตาจะโมโหแล้วนะ
คนอื่นคือแม่มึงกับพ่อมึงสองคนนั่นแหละ
แม่ไม่กิน นั่งนี่ลูกอย่าให้ไปติด เย็นเย็น
เธอเป็นตัวแทนฉันเธอไลฟ์แทนฉันนะเดี๋ยวฉันไปผ่ากระเพาะเธอก็ต้องไลฟ์แทนฉันนะ เดี๋ยวฉันให้ค่าจ้างเธอ
ได้ แต่ฉันไม่อยู่บ้านสองวัน
<laughs> เธอจะไปไหน
ฉันเป็นไอ้นี่ไงไปโรงเรียนวันที่สิบห้าแล้วก็ไปมอบตัวเอ้ยไปไปศูนย์นิเทศวันที่สิบสอง
เอาอะไรพี่
ที่เหลือฉันอยู่บ้าน
ฉันหมายว่าเวลาฉันกลับมาจากผ่าแล้วฉัน
อ้าวแม่
อ้าว
ก็ต้องให้เธอไลฟ์กินนั่นแหละ
เราบอกว่าจะกินผักไม่เป็นไรเรากินข้าว
ก็แม่บอกว่าผิดเว็บข้าวมาเมื่อกี้ แล้วแม่ก็พูดว่าไม่ต้องแล้ว
ก็ไปเก็บได้นี่
อืม
ไปเก็บได้อะ
เอาไปเก็บด้วยสิแม่ไม่กินก็กินพรุ่งนี้ขามันแตก
นั่งดิอ้วนอ้วนนั่งกินดิ
พี่เราไปเก็บไปลูกไปไปกินพรุ่งนี้
ขามันแตกแล้วเปลี่ยนกระปุกดิกระปุกบ้านมีเยอะแยะเลย
วันนี้แม่ยังไม่กินแป้ง ฮะ
ขามันแตกแล้ว
เอามาตั้งไว้ไป
ก็ใส่แรปดิ
แรปแรปเอาไปได้
กินเถอะแม่เดี๋ยวมันไม่อิ่ม
พิษมึงนี่น่ารำคาญนะเขาไม่กินก็
แม่ไม่กิน เออ เดี๋ยวมันจะหู
มึงก็แค่แรปแล้วก็เก็บแค่นั้นเอง
ตั้งมาเดี๋ยวกูเล็บโยเอง
<laughs> โอ้โห มึงนี่นิสัยพ่อมึงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พีท
เออเออ
จริงเนี่ยเรื่องจริง
เออเออเออ
<laughs> ใช่ไหมจีอีพีไม่เป็นนะอีพีทเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ขี้หงุดหงิดเหมือนเหมือนเหมือนมาก อุ๊ยลืมไปป้านั่งอยู่ <laughs> พี่ว่าน้องชายเขาได้ยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจีปอกมะม่วงให้แพนเหรอย่าหมูหรอยไหมย่าหมูอะ ย่าหมูหรอยไหมได้กินย่าหมูยัง
เอาคือเรื่อง
ฝรั่งอะ
อืมกินเลย
อยู่บนบ้านนะฉันซื้อมาให้สามโลอะ
ว่าไง
เฮ้ยเหนื่อยคุยกับมึง
ป้ากำลังจะถาม
ตู้เย็นนะ
ย่าหมูคืออะไร
ย่า
ศึกแย่งผักเหรอ เขามีศึกแย่งหมูนี่ศึกแย่งผัก
อันนี้ไม่ค่อยเหม็น อันนี้เหม็นมาก
ใช่ผักคอสไม่ค่อยเหม็น
เหม็นเขียว
ไอ้ผัก green oak red oak นี่เหม็นที่ผาย
เหมือนไม่เหรอ
อืม มันเหม็นเขียวอะ
ผักมันก็ กลิ่นผักมัน
ก็เราเป็นตัวแม่เราไม่ชอบกินผักอะนะพิมพ์นะ ตัวแม่อย่างเราสองคนอะ
อืม อืม ไม่รอแล้วผัว หมอก็นั่งสารสาร
เอาเอาเอาผัวมาผัวงอนแน่ เอาเอาเอา
จะไปออก
งอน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 แน่ งอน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 แน่ เคยฟังไหมเพลงนี้สมัยก่อนตอนเด็กๆอะ
แต่ข้าวหมูไม่กิน
ตอนเด็กพอได้ฟังเพลงอันนี้นะจะแบบดีใจมากเลยนะ มันร้องไงนะ เอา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 แน่ เอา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 แน่ แล้วก็ตาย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 แน่ อะไรสักอย่างแล้วมันมีเพลงแก้ผู้หญิงผู้ชายป่ะจีจำได้ไหมสมัยตอนเด็กๆอะ เพลงใครวะ ใช่ไหมป้ายอดรักกับใครวะ ผู้หญิงอะร้องแก้อะ
ผู้หญิงจำไม่ได้
เอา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 แน่ ตาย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 แน่อะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ยเพิ่มข้าวเหรอคะ คุณแก้วมณี โอ้โห อันนี้อร่อย คุณป้าเพิ่มข้าวเลย ให้ดูจีกินอ่ะ กินวิแบบวิถี วิถีคนจะผอม กินแต่ผัก ไอ้อ้วนกินละเมอ คิดถึงพ่อเหรอ
หมูติดฟัน
กินยาพ่อเลย
<laughs> กูรู้ว่ามึงคิดถึงพ่อมึง
หมูติดฟัน
อืม
หมูเนี่ยหนังอะ
อ่า อืม อืม ดีกูด
อิ่มนะที่จีกินอ่ะ เดี๋ยวนะพอกินไข่ต้มนะมันจะจุกเลยอ่ะ ห่ออะไรบ้างเนี่ยไหนแหวะให้ดูดิ มีหมู
หมู หมูกำลังเลย
หมูเค็มแล้วก็ แล้วก็ผักไม่มีน้ำจิ้ม ก็ได้ไฟเบอร์ได้โปรตีน จริงๆถ้าร่างกายเราก็ต้องการแค่นี้แหละ แร่ธาตุมันก็มีจากไฟเบอร์แล้ว
ไม่มีแล้ว
อยากได้คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมีในผักบางอย่างเลยนะ อุ้ยพูดเหมือนเก่งอะ
แบ่ง อ๋อเดี๋ยวให้ขโมยเลย
<laughs> กินได้กระยุบมือนึง
ไม่ยาวเลย
เออ มะม่วงอร่อยมาก
ข้าวกินให้หมดก่อน
ไม่เหมือนมะม่วงอร่อยมากอืม
บอกแล้วมะม่วงอร่อย อร่อยมากจริง ไม่โกหกหรอก
หวานมาก
อืม
ไข่แดงนะ
เจ๊วันถามว่าแล้วถ้าไม่ชอบกินไข่กินอะไร กินไส้กรอก กินไส้กรอกที่วางข้างไข่
ไม่เอากินไก่ก็กินไก่ไง
<laughs> เออโปรตีนจากไก่จากเนื้อปลาโปรตีนที่ได้นะ จากไก่อ่ะมันรองมาจากไข่เลยแหละแล้วก็เนื้อปลาแต่ถ้ากินเป็นพวกโปรตีนชงโปรตีนเวย์อะไรพวกนั้นนะเขาบอกว่าเออมันก็ได้ระดับหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่พร้อมในการกินข้าวกับหมูกับไก่
โปรตีนสูงที่สุดคือ ถั่วเหลืองเต้าหู้
ถั่วเหลืองเหรอ
เต้าหู้ถั่วเหลือง
เออเออพวกเต้าหู้ก็ได้น้ำเต้าหู้เลยพวกนี้ก็ได้
เต้าหู้แผ่น
แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักอ่ะมันต้องก็ต้องลดลดแป้งลดน้ำตาลให้ได้ด้วยนะคืออาจจะกินได้ในปริมาณที่น้อยอ่ะ
แม่ผักของน้องตาคือไม่กินแล้วมันเผ็ด
อะไรนะ
เห็นไหมเก่งไหมรู้กับทุกอย่างแต่ทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปเปิดอันนี้แล้วโนริ เดี๋ยวเป็นเอ่อโค้ชโค้ชสอนและเปิดคอร์สลาสามแสน <laughs> life coach แล้วดูหุ่น life coach <laughs> ตัวยังอึ่งอ่าง <laughs> life coach life coach จะต้องไปพึ่งผ่าตัดกระเพาะเลย
ไร ไรไม่ใช่ไรไร
โอ้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์นะ ไลฟ์สระไอรอเรือไม่โทรไร
ไร ไรซาระ
อืมดู ห่อผักห่อไข่เออที่ว่าฝรั่งมันกินเป็นแซนด์วิชผักอะที่มันเอากระหล่ำปีมาทำมันน่าจีนน่ากินนะ
แซนด์วิช ปกติ
ว่ามันเอามันเอาไอ้ผักผักกาดแก้วอะ มาใส่แล้วมันก็ใส่ไก่ใส่ไข่ใส่ซอสแล้วมันก็กินเป็นเบอร์เกอร์ผัก
กินข้าวหน่อยเดี๋ยวไม่มีข้าว
เฮ้ยพูดถึงว่าไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์นานแล้วนะเบอร์แฮมเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยที่ไหนมีวะ
กินข้าวหน่อยเดี๋ยวไม่มีข้าวเลย
พี่จีแฮมเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยที่ไหนวะ
อืม
ประจวบไม่มีเลยนะแฮมเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยอะ
เมื่อก่อนมีนะเมื่อก่อนเจ้านั้นน่ะ
อันนี้ชิ้นละร้อยกว่าบาท
ที่พี่เคยซื้อมา
อร่อย
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยแฮมเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยหายากมาก
ใช้ยาไม่ไหว
<laughs> ไล่ไปอันนี้เรื่องจริงไล่ไป <laughs> ไม่ใช่ life coach นะไล่ไปไล่ไปไกลๆ <laughs> นั่นพี่จีมันอิ่มแล้วอิ่มจริงนะไข่ต้มเนี่ยทำเป็นเล่น เดี๋ยวเย็นนี้ฉันก็กินไข่ต้มเหมือนกันแหละ ไข่ต้มกับผักปั่นหรือไม่ก็ไข่ต้มเฉยๆเย็นเนี้ย
อิ่ม อิ่มข้าวกับหมู
ถ้ากินแบบพวกหมูพวกไก่เยอะๆมันจะอิ่มไวและอิ่มนานน้อง น้ำหนักน้องขึ้นแล้วใช่ไหม ร้อยแสร้อยสิบโลใช่ไหม
กินแล้ว กินทั้งวัน
ไม่ไม่ถึงร้อยหกก็แหละ
กินทั้งวัน
ตอนนั้นลงก็ดีแล้วนี่กางเกงคับแล้วเนี่ยมึงไปแก้กระโปรงนะ กระโปรงนักเรียนมึง
ตอนนั้นเท่าไหร่ลงลง
<laughs> ตอนนั้นไปแก้กระโปรงกระโปรงร้อยสามตอนนี้กลับมากระโปรงไปแก้อีก
ขยาย
ขยายกลับบ้านเลย
พี่ครับทำไมมันครับ
ถึงลดได้เหรอโปรงหน่อยไม่ได้ แพงเรื่องโปรง
กระโปรงอันนี้เขาเราเขาทำเขาทำเผื่อไว้ได้กิน
อุ้ยอร่อยมากเลยตรงมันกรอบๆอ่ะ เราไม่ได้กินแป้งเรากินไขมันได้
โนริบอกว่ามาผ่าตัดค่อยสั่งซับเวย์ <laughs> เขาไม่ได้ให้เตรียมตัวเลยโนริไปกินอะไรได้แล้วก็ต้องอดอาหารเตรียมผ่าแล้ว ถ้าไปวันที่เก้าอ่ะได้เต็มคราบเต็มคาราเบลเลยวันที่เก้ากินให้อิ่มก่อน วันที่สิบ
หมอแม่มาแล้ว
พบแพทย์
อืมไม่ต้อง
วันที่สิบเอ็ดผ่า
เอาให้แม่ได้หมดเลยป่ะ อืม
ตอนนี้ฝึกกินไข่ต้มดีนะจุฑามาศกินดิเดี๋ยวมันก็ชินแล้วก็มื้อเย็นอ่ะคือมื้อมื้อเช้ามื้อเที่ยงเราอาจจะกินปกติแต่มื้อเย็นอ่ะเราก็กินเป็นไข่ต้มกินเป็นอกไก่ย่างอกไก่ทอดอะไรก็ได้อย่าไปซีเรียสมันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือเราแค่เลี่ยงเลี่ยง
ทุเรียนนะว่า กินแล้วไป เรียน กินแล้วเดี๋ยว
เลี่ยงข้าวกับเลี่ยงน้ำตาลอ่ะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในมื้อเย็นอืม
ไม่กินนะอืมป้าขอแก้วน้ำ
เอาไข่ไปให้เด็กรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดี
อืม
ลูกอยู่ที่รักเขา
<laughs> พยักหน้าพยักมาเยอะ
ลูกอยู่ที่รักเขาป่วย อากาศมันร้อนบ้านต้องหากระมังแช่น้ำมันเล่นบ้างเปล่า มันหมาเป็น heat stroke นะ
เออน้ำแข็งไง อืมจริงเอาเอามังเลยให้นะ
เห็นไหมมันร้อนนะมันก็ร้อนเหมือนคนนั่นแหละ
อืมขนาดเรานอนในบ้านเรายังร้อนเลยมันนอนตากแดด
อืม
นี่ถ้ามันอยู่ถ้าปล่อยมันนั่นมันไปแช่น้ำนู่นละแต่น้ำนู่นก็ไม่มีน้ำแห้งกัน
ปกติมันก็ชอบโดดน้ำนะ
อืม
อร่อยไหมอ้วน
ชาหมดแล้วที่บ้านมีชาไหม
ไม่มีไม่ได้ซื้อเลย
เอาสั่งชาแล้วชาหมด
สวัสดีค่ะพบกับเพจแพนด้าทำกินเองวันนี้มานำเสนอปลาหมึกที่สวยที่สุดเท่าที่เคยขายมานะคะอันนี้เป็นหมึกแกะตานะคะเป็นหมึกกระตอยเรือเล็กคืนเดียวหมึกใหม่หมึกสวยมากๆลูกค้าวันนี้เราได้มาแค่สิบห้าโลนะคะลูกค้าท่านใดอยากลองทานสั่งได้เลยที่เพจแพนด้าทำกินเองนะคะหมึกกระตอยเรือเล็กคืนเดียวนะคะบางที่เขาก็จะเรียกว่าหมึกน้ำตื้นนะคะลูกค้าหมึกใหม่อร่อยเนื้อหวานนะคะไม่เค็มนะไม่ตุนะอร่อยมากๆไม่มีสารฟอกขาวไม่มีสารกันบูดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะของมีน้อยนะมีแค่สิบห้าโลเท่านั้นสนใจติดต่อได้เลยที่เพจแพนด้าทำกินเองจ้า
แพนด้าทำกินเอง